นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ค่ะวันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องยาเสพติดนะคะ ยาเสพติดให้โทษดีและโทษเสียนะคะ แต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นโทษเสียนะคะ ยาเสพติดที่ถูกกฎหมายมีอะไรบ้างคะ ใครตอบได้บ้างครูจะแจกปากกาหนึ่งแท่งค่ะ
กัญชาค่ะ
ถูกต้องค่ะ นี่ค่ะ ค่ะวันนี้คุณครูก็จะมาถามโทษและก็โทษข้อเสียแล้วก็ข้อดีนะคะ มีอะไรบ้างนักเรียนรู้จักกันไหมคะ
ไม่รู้
ข้อเสียของสารเสพติดคืออะไรคะ
ทำลายสุขภาพค่ะ
ค่ะเก่งมากค่ะตบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ แล้วก็ ข้อดีนะคะ ใครตอบได้บ้างเอ่ย ครูจะให้หอมแก้มนะคะ
ขอไม่ตอบดีกว่า
อะไรคะ
มีความสุข
ค่ะ วันนี้ครูก็จะมาให้งานกลุ่มให้นักเรียนจับกลุ่มกันเองครูจะไม่บอกนะคะครูไม่บังคับนักเรียนค่ะฟรีสไตล์นะคะ ให้ไปถ่ายละครเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะ มาส่งที่เฟซคุณครูนะคะ ค่ะแค่นี้นะคะ พอแล้วค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ
นี่เราจะเอาเนื้อหาด้านบวกหรือด้านลบดีในเรื่องของสารเสพติด
เราว่าเอาด้านลบก่อนดีกว่า เพราะว่าสารเสพติดให้โทษไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไรเลย
โอเค งั้นสรุปตามนี้เนาะ
โอเค ไป
สาเหตุก็เป็นย้อนเจ้า
กูไม่เข้าใจเลยจริงๆว่ะ ทำไมแม่กูต้องบังคับ กูมาโรงเรียนทุกวันด้วยวะ
เออน่ะอย่าเครียดไปเลย
เหงาก็ยก เศร้าก็ยก อกหักก็ยก อ้าว
ชน
น้องๆพากันทำอะไรน่ะ
เอาพี่มาดื่มด้วยกันดีมะ
นี่พี่มีอะไรมานำเสนอให้น้องๆดู
อะไรเหรอครับ
มันคือผลิตภัณฑ์ชนิดหนึ่งที่ทำให้เราคลายเครียดได้ตลอดเวลา
ผมว่าไม่ดีมั้งพี่
ลองดูไม่ลองจะรู้ได้ไง
จะดีเหรอครับ
ดีสิ
ใช้ได้พี่
เฮ้ยมึงนี่ก็ติวมานานแล้วเราพักก่อนดีปะ
เออเราก็อยากพักอยู่พอดีเลยอะ
โอเคงั้นอีก10 นาทีเข้ามาเจอกันที่นี่เนาะ
โอเค
เฮ้ยมึงเป็นไรเห็นนั่งเศร้าแต่เมื่อเช้าละ
กูอกหักว่ะ เพราะว่ากูงี่เง่าเกินไป
ทำใจ
ฮัลโหลพี่อยู่ไหน
อยู่บ้านดิ
พอดีอยากได้ยาพี่ เจอกันที่ไหนดี
งานสถานที่มาเลย
โอเค
งั้นเจอกัน
แม่ขอตังค์หน่อย
จะเอาไปทำไมอ่ะไปโรงเรียนเหรอทำไมไม่ใส่ชุดนักเรียนอ่ะ
เรื่องของหนูแม่อย่ามายุ่ง
ไม่แม่รู้นะว่าแกจะเอาตังค์ไปทำอะไร
ก็บอกว่าเอาเงินมาไม่รู้เรื่องเลย
ทำไมแกถึงเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้วะจี้
หยุดนี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ อันนี้แกไม่รอดแน่
อะไรนี่คุณตำรวจ
อยากเสพมากใช่ไหมงั้นไปเสพในคุกแทนละกัน
ผมไม่ได้เซฟคุณตำรวจ
ฮัลโหลสวัสดีครับ นี่คือสายของตำรวจสายตรวจนะครับ ใช่นี่คือใช่ผู้ปกครองของนางสาวจีจี้ไหมครับ
ใช่ค่ะมีอะไรหรือเปล่าคะ
คือลูกสาวของคุณโดนจับข้อหาเสพยาเสพติดครับ ตอนนี้อยู่ที่สภ.ครับ
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้ละค่ะ
ครับ
ป้าน้อย ป้าน้อย ป้าน้อยอยู่บ้านไหมคะ ป้าน้อย
จ้า ว่าไงจ๊ะ
คือฉันมีเรื่องอยากจะรบกวนพี่นิดนึงอะค่ะ ฉันอยากจะขอยืมเงินพี่สักก้อนไปประกันตัวลูกฉัน ลูกฉันโดนจับค่ะ
ไอ้เรื่องเงินฉันก็ไม่มีปัญหาหรอกนะ แต่ที่ไม่อยากให้ก็เพราะอยากดัดสันดานลูกแก แม่มันทำงานหาเงินให้ทุกวัน มันไม่สงสารเลยหรือไง
นะคะพี่นะคะ ฉันขอร้อง ฉันจะรีบหาตังค์มาคืนพี่ให้เร็วที่สุดค่ะ
ก็ได้จ้ะ
แม่จะพาลูกกลับบ้านมาอยู่ด้วยกันให้ได้นะจี้ สวัสดีค่ะคุณตำรวจ ดิฉันเป็นผู้ปกครองของจีจี้ค่ะ ได้โปรดเลยนะคะคุณตำรวจอย่าจับลูกสาวฉันไปเลยค่ะ ฉันเลี้ยงลูกไม่ดีเอง ถ้าคุณจะจับลูกสาวฉัน ให้คุณจับฉันดีกว่าค่ะ
ไม่ได้หรอกครับ ลูกคุณทำผิด คุณต้องให้ลูกคุณรับผิด แล้วก็ให้ลูกคุณเรียนรู้ด้วยตัวของเขาเอง
งั้นฉันขอพูดกับลูกฉันหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ แต่ผมมีเวลาให้ไม่นานนะครับ
ขอบคุณค่ะ จี้ เป็นไงบ้างลูก
แม่หนูขอโทษหนูผิดไปแล้ว
แม่ขอได้ไหมถ้าหนูออกมา หนูจะทำเรื่องพวกนี้อีก ให้หนูเลิกทำให้หมดเลย
หนูสัญญาแม่หนูออกไปหนูจะไม่ทำอีกแล้วแม่
หมดเวลาแล้วเชิญญาติออกด้านนอกครับ
แม่จะรีบหาเงินมาประกันตัวลูก แล้วเราจะกลับไปอยู่บ้านด้วยกันนะจี้
แม่หนูขอโทษที่หนูเป็นลูกที่แย่นำความเดือดร้อนมาให้แม่ตลอด ต่อไปนี้หนูจะเป็นคนใหม่ หนูสัญญา
ไม่เป็นไรหรอกลูก คนเราผิดพลาดกันได้ ผ่านมาแล้วก็ให้มันเป็นประสบการณ์ชีวิต ต่อจากนี้แม่ก็ขอให้หนูสู้ และอย่ากลับไปยุ่งกับสิ่งเหล่านั้นอีกนะ
หนูรักแม่นะ